สสแบงค์เปิดที่ตั้งบริษัท Prince International อยู่อาคารสีโนไทยทาวเวอร์แนะรีบเลิกสัญญาเช่า เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม นายสุพนัทมินชยนันท์สสกทมพรรคประชาชน โพสต์ข้อความในเพจ Facebook สุพนัทมินชยนันท์สุพนัทมินชัยนันท์ ระบุว่าจากข้อมูลเว็บกรมพัฒน์และเว็บบริษัทระบุตรงกันคือบจก Prince International Prince International ตั้งอยู่ที่อาคารซิโนไทยทาวเวอร์ 32/28 ถนนสุขุมวิท 21 อโศก ซึ่งไม่รู้ว่าแค่เรื่องบังเอิญ หรือรู้จักเจ้าของตึก หรือเจาะจงจะเช่าตึกนี้ เพื่อจะได้แอบอ้างเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจ หรือหวังฟลุกเดินขึ้นลิฟต์แล้วเจอเจ้าของตึก แต่ทั้งที่ดีเจ้าของตึกน่าจะยกเลิกสัญญาเช่า เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียดีกว่าครับ ทั้งนี้บริษัทมีกรรมการหนึ่งคนเป็นคนจีน และถ้าดูจากทุนจดทะเบียน 2 ล้าน และงบการเงินปี 67 คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะลงทุนในโครงการอสังหาใหญ่ ๆ ของเจ้าดังในไทย ตามที่ระบุบนเว็บ อาจเป็นการแอบอ้างมากกว่า ซึ่งบริษัทอสังหาที่โดนแอบอ้าง ควรต้องรีบทำเรื่องฟ้อง Prince International ไปเลยครับ อย่ารอช้า ส่วนมุมที่น่าไปดูเพิ่มเติมคือ Prince International ได้ทำธุรกิจนายหน้าหาลูกค้าโนมินี ลูกค้าเงินเทาไปลงทุนซื้อคอนโดในไทยเพื่อฟอกเงินหรือไม่ มาต่อกันที่นายวิโรจน์ลักษณะอดิศร วรภัคธัญญาวงศ์รมชคลัง ควรเร่งตรวจสอบเส้นทางเงินเพื่อปกป้องความสุจริตของธุรกิจไทย ปิดประตูทุนเทา ร่วมมือกับโลกล่าแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชา ตามที่มีข่าวปรากฏว่าบนเว็บไซต์ princeth.com ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลว่านายเฉินจื้อ CHEN ชิงซื่อนะครับ ผู้ก่อตั้งและประธานของ Prince Holding Group ซึ่งเป็นบุคคลที่สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศ OFAC กระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา ประกาศคว่ำบาตรอันเนื่องมาจากข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ ที่มีการกักกันบังคับใช้แรงงานเหยื่อค้ามนุษย์เพื่อการหลอกลวงออนไลน์ เว็บไซต์ดังกล่าวอ้างว่านายเฉินจื้อได้มีการลงทุนในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ผ่านบริษัท Prince Real Estate Thailand ที่ตั้งอยู่ที่อาคารซิโนไทยทาวเวอร์ ย่านอโศก ซึ่งปัจจุบันข้อมูลดังกล่าวได้ถูกลบออกจากเว็บไซต์แล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามบริษัทต่างๆ ทั้ง Prince Real Estate Thailand และบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทุกแห่ง ที่ถูกกล่าวอ้างเช่น Richie SC Asset และแสนสิริ ต่างได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย โดยเฉพาะบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ต่างยืนยันว่าไม่มีธุรกรรมหรือการร่วมลงทุนใด ๆ กับเครือข่ายของนายเฉินจื้อ ดังนั้นสังคมจำเป็นต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัททั้งหมดที่ถูกพาดพิง เนื่องจากเป็นไปได้ว่าบริษัทเหล่านั้นอาจถูกนายเฉินชื่อ แอบอ้าง จนตกเป็นผู้เสียหาย แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้ข้อกล่าวหานี้ถูกตรวจสอบอย่างโปร่งใส และสร้างความชัดเจนต่อสาธารณะ รัฐบาลควรมอบหมายให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง เข้าไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน รวมทั้งให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.เข้าไปตรวจสอบธุรกรรมการลงทุนทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อปกป้องไม่ให้บริษัทที่ถูกกล่าวหาได้รับความเสียหายจากข้อครหาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์และทุนเทาข้ามชาติ อย่างไรก็ดีแม้ว่าข้อกล่าวหานี้มีแนวโน้มว่าจะไม่เป็นความจริง แต่ยังมีข้อสังเกตสำคัญว่ามีความเป็นไปได้ว่าทุนเทาข้ามชาติ อาจสามารถนำเอาเงินสกปรกจากอาชญากรรมไซเบอร์ และการหลอกลวงออนไลน์ มาฟอกผ่านการลงทุนผ่านกลไกตลาดหลักทรัพย์ ระบบการเงินและระบบการลงทุน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวางมาตรการป้องกันมิให้ทุนเทาข้ามชาติ เคลื่อนย้ายเงินสกปรกเข้ามาฟอก หรือเข้ามายึดครองประเทศ ผ่านการถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือการลงทุนใด ๆ ในประเทศไทย และคนที่เหมาะสมที่สุดที่คุณอนุทินควรมอบหมายให้เป็นแม่ทัพในเรื่องนี้จะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจาก คุณวรภัค ธัญญาวงศ์รมช.คลัง ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องกลไกการเงินและหลักทรัพย์เป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้เงียบเชียบหายเข้ากลีบเมฆอย่างน่าหายใจ รวมทั้งต้องผสานความร่วมมือกับนานาอารยประเทศ ผ่านกลไกทวิภาคีและพหุภาคี พร้อมทั้งร่วมลงสัตยาบันในอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ หรือ UN Convention Against Cybercrime ปี 2024
พี่หนูพี่หนูครับ พี่หนูอยู่ไหมพี่หนูพี่หนูชักจะไปกันใหญ่แล้วครับ มีข้อมูลเปิดเผยโดย ไอ้น้องไอ้นี่นะ <laughs> เขาบอกว่าไอ้บริษัท Prince International Holding เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ ไอ้เจ้าของมันถูกสหรัฐอเมริกา ยึดบิตคอยน์มูลค่า เป็นเงินไทยมากกว่า500,000 ล้านบาทเนี่ย มันตั้งอยู่ที่ตึกชิโนไทย ตึกชิโนไทยของตระกูลของพี่หนูของผมเนี่ยพี่หนูเนี่ย มันยังไงมันยังไงครับ พี่หนูอยู่ไหนครับ ประกาศด่วนด่วนพี่หนู พี่หนู อยู่ไหมพี่หนูกลับยังพี่หนู พี่หนูจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันคือเสียงของทนายอันนั่นไง <laughs> พี่หนูไปกันใหญ่แล้วมาตอบด้วยทำไมอ่ะทำไมไอ้บริษัท เนี่ยบริษัทของไอ้เจ้าพ่อสแกมเมอร์ชื่อดังเนี่ยที่ไอ้สหรัฐอเมริกาหมายหัวแล้วก็ยึดเงินมันมากกว่า500,000 ล้านบาทเนี่ย ทำไมมันไม่ตั้งตึกทำไมมันมีสาขาตั้งอยู่ที่ตึกชิโนไทยของพี่หนูล่ะ <coughs> โอ้แสบคอวะพี่หนูพี่หนู มาตอบด่วนเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะนะพี่หนูพี่หนูเอ้ยหนู